สวัสดีครับมาพบกับรายการพญายักษ์ Today นะครับมีให้ฟังเป็นประจำทุกวันวันนี้มาช้าสักหน่อยหนึ่งก็อย่าว่ากันเลยนะครับยังไงฝากกดถูกใจกดคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับในช่วงวันที่3มิถุนายนเวลา 9 โมงเช้าไปถึงวันที่ 8 มิถุนายนเวลาประมาณเที่ยงครับทั้งดาวอังคารและดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่รักแล้วก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่นั้นกุมกันและเสวยราชาฤกษ์นะครับถ้าบอกเป็นภาษาชาวบ้านคือมีอะไรต้องรีบทำในช่วงนี้นะครับแล้วก็จะให้คุณสูงสุดกับคนลัคนา4ราศีนี้ด้วยกันนะครับราศีแรกครับราศีพฤษภครับราศีพฤษภนั้นดาวศุกร์ย้ายตั้งแต่วันที่30ได้ประทุมเกณฑ์ทำให้คนลัคนาราศีพฤษภเนื้อหอมมากๆเลยและดาวพุธที่ย้ายมาทับตัวดาวพุธเป็นดาวรายได้นะครับทั้งรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมดาวพุธย้ายมาทับตัวเช่นเดียวกันในวันที่2มิถุนายนเท่ากับดาวศุกร์ได้ประทุมเกณฑ์นะครับมีคนสนับสนุนช่วยเหลือแล้วก็นะครับดาวศุกร์กับดาวอังคารเป็นดาวคู่มิตรกันเมื่อได้ราชาฤกษ์การติดต่อช่วงนี้จะทำไปสู่การร่ำรวยหรือเมกะโปรเจกต์ในอนาคตข้างหน้าเท่ากับคนลัคนาราศีพฤษภนะครับมีอะไรต้องรีบเจรจาติดต่อในช่วงนี้1จะได้ connection ที่ดีนะครับ2ประทุมเกณฑ์จะให้คนเมตตาช่วยเหลือรักใคร่นะครับอันนี้เป็นลัคนาราศีที่1ครับลัคนาราศีที่2คือคนลัคนาราศีเมษครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินของคนลัคนาราศีเมษนั้นได้ตำแหน่งราชาโชคก็เป็นโชคดีขั้นที่1แล้วครับอันที่2ครับดาวศุกร์นั้นได้ราชาฤกษ์นะครับทำให้นะครับนอกจากหาเงินง่ายแล้วยังได้เงินก้อนใหญ่ด้วยอันที่3ครับดาวศุกร์ไปอยู่กับดาวอังคารนะครับซึ่งดาวอังคารก็ได้ราชาฤกษ์เช่นเดียวกันทำให้นะครับนอกจากหาเงินง่ายได้เงินก้อนใหญ่แล้วไปไหนมาไหนก็จะมีคนเมตตารักใคร่นะครับแล้วก็ดาวนั้นอยู่ในภพพันธุแสดงว่าท่านมีเกณฑ์ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็มีเกณฑ์จะตั้งตัวได้ในช่วงดังกล่าวเรียกว่าโชคดีนะครับทั้งเดือนเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะครับศุกร์ไปไหนอังคารไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากจะได้รับความสะดวกความสบายแล้วก็ยังได้รับความรักเผลอๆคนลัคนาราศีเมษที่โสดอยู่อาจจะเจอรักดีๆในช่วงนี้ครับมีอะไรรีบทำมีอะไรรีบตัดสินใจมีอะไรรีบติดต่อพูดคุยในช่วงนี้ครับราศีที่3ครับคือคนลัคนา ราศีตุลครับคนลัคนาราศีตุลนะครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวดาวอังคารซึ่งเป็นดาวรายได้นะครับโคจรเข้าไปอยู่ในภพการงานบ่งบอกว่านะครับคนลัคนาราศีตุลจะโชคดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องงานในช่วงตั้งแต่วันที่30พฤษภาที่ดาวศุกร์ย้ายราศีและจะโชคดียิ่งขึ้นไปอีกในช่วงวันที่นะครับ3มิถุนายนที่ดาวศุกร์ได้ราชาฤกษ์แสดงว่าคนลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์จะได้จับเมกะโปรเจกต์ได้จับงานใหญ่ในช่วงดังกล่าวแถมมีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่แล้วก็เป็นดาวคนรักคู่ครองนะครับมารองรับด้วยทำให้นะครับมีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักมีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานและมีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามาตามลำดับเรียกว่าไม่ดีช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะดีช่วงไหนแล้วนะครับก็นะครับอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ลัคนาราศีตุลแต่ว่าคนลัคนาราศีตุลจะต้องระวังเรื่องคำพูดนิดนึงครับเพราะว่าในช่วงวันที่2มิถุนาดาวพุธโคจรตกภพมรณะและกว่าจะย้ายออกต้องรอจนถึงนะครับวันที่18มิถุนายนแต่อาจารย์มองว่าถ้าจะมีอะไรที่ต้องทำต้องตัดสินใจในช่วงนี้ก็สามารถทำได้ครับดาวดีกับดาวไม่ดีบวกลบคูณหารแล้วดาวดีเยอะกว่าครับแล้วก็แน่นอนครับสิ่งที่ทำจะสำเร็จได้โดยง่ายครับ ต่อมาครับลัคนาราศีสุดท้ายครับคือลัคนาราศีมีนลัคนาราศีมีนนั้นเหมาะสำหรับการทำนะครับโปรเจกต์เล็กๆโปรเจกต์ใหม่ๆรายได้เสริมหรือการจะเริ่มต้นอะไรครับเพราะว่าในช่วงนี้ดาวพฤหัสได้ราชาฤกษ์นะครับดาวศุกร์ก็ได้ราชาโชคขออภัยดาวพฤหัสได้ราชาโชคครับดาวศุกร์ได้ทั้งราชาฤกษ์แล้วก็ราชาโชคส่วนดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินก็เสวยราชาฤกษ์อีกเช่นเดียวกันเมื่ออังคารกับศุกร์เจอกันแน่นอนครับไปติดต่อที่ไหนก็จะได้รับความเมตตารักใคร่เป็นพิเศษแล้วก็ดาวที่เสวยราชาแบบนี้แสดงว่ารายได้ที่เข้ามาจะเป็นรายได้ที่ระยะยาวหรือเป็นรายได้ก้อนใหญ่หรือเป็นรายได้ที่นะครับกำไรคุ้มแบบสุดๆใครจะว่าอังคารที่เป็นนิจตรงนี้อาจารย์ว่าอังคารนั้นเป็นคาดประจำราศีแล้วก็อังคารเสวยราชาฤกษ์แสดงว่าเงินก้อนนี้มันไม่ได้เล็กน้อยอย่างที่คิดไว้แต่อาจจะงานไม่ยากงานไม่เหนื่อยแต่ได้ผลตอบแทนดีเป็นอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ดาวพุธนะครับที่ย้ายในวันที่2มิถุนาทำให้การเจรจาต่อรองอะไรต่างๆง่ายขึ้นดีขึ้นแล้วก็มุมดาวนะครับในช่วงวันที่3จนถึงวันที่8นั้นไม่มีดาวอะไรนะครับอยู่ในภพอลิมรณะวินาศมีเพียงดาวเกตดวงเดียวที่อยู่ในภพอลิก็แนะนำให้ไป สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักนิดนึงครับที่เหลืออาจารย์ว่า happy อย่างไม่มีปัญหาครับชอบฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ